มาจ้าเพื่อนๆมากินส้มตำเด้อไปซื้อละกอมาลูกละสิบแปดบาท มะเขือเทศ สามลูกสิบห้าบาทจ้า แบบประหยัดประหยัดนะจ๊ะกินแบบประหยัดเด้อมากินส้มตำจ้าพ่อครัวก็โชว์ฝีมือเหมือนเดิม เจ้มีหน้าที่สับมะละกอแค่นั้นแหละ เอาเผ็ดเปรี้ยวหวานเลยแซ่บๆใส่ปลาร้าโอเค เรียบร้อยแล้วแล้วก็ พอดีวันนี้เจ๊ก็นึ่งข้าวเหนียวด้วย นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆกินกับส้มตำเนาะ ไก่ทอด เข้ากันดีเข้ากันดีวันนี้ได้ปูนึ่งมาด้วยน้องสาว เอาปูนึ่ง นึ่งมาเผื่อว่างั้น นึ่งเผื่อด้วยโอ้ขอบคุณมากเลยอร่อยมากเลยปูนึ่งจ้า นี่ไงข้าวเหนียวเจ๊นึ่งเองไม่รู้ว่าเป็นยังไงแหละ ไม่รู้ว่าดิบหรือไม่ดิบโอเค ยังไงก็ต้องกินนะจ๊ะฝีมือเจ๊นึ่งเอง